ในยุคที่เทคโนโลยีเจริญถึงขีดสุด มนุษย์สามารถเดินทางออกนอกโลกได้ สามารถติดต่อกันข้ามทวีปในเสี้ยววินาที เครื่องจักรกลและปัญญาประดิษฐ์ทำงานแทนมนุษย์ได้แทบทุกอย่าง แต่น่าแปลก ยิ่งโลกก้าวหน้าเท่าไหร่ ความทุกข์ในใจคนกลับไม่ลดลงเลย ทุกวันนี้ เรามีโทรศัพท์ที่ฉลาดกว่ามนุษย์ยุคก่อน แต่เรากลับคุยกันน้อยลง เรามีบ้านที่ใหญ่ขึ้น แต่ใจกลับแคบลง เรามีความสะดวกสบายมากมาย แต่กลับนอนไม่หลับเพราะความกังวล วิทยาศาสตร์ทำหน้าที่อธิบายโลกภายนอก ค้นหาว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ไม่อาจอธิบายได้ว่าทำไมมนุษย์ถึงยังทุกข์แม้มีทุกอย่างแล้ว เพราะคำตอบของคำถามนั้น ไม่ได้อยู่ในห้องทดลอง แต่อยู่ในใจของเราเอง สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน พระพุทธเจ้ามิได้ทรงค้นหาความจริงทางวัตถุ แต่ทรงค้นหาความจริงของจิตใจ พระองค์ตรัสว่า เพราะอวิชชาจึงเกิดตัณหา เพราะตัณหาจึงเกิดทุกข์ เมื่อรู้จักเหตุแห่งทุกข์แล้ว เราจึงรู้ทางดับทุกข์ได้ วิทยาศาสตร์ช่วยให้เราอยู่สบายขึ้น แต่ธรรมะช่วยให้เราอยู่เป็นสุขขึ้น เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์พัฒนาโลกภายนอก แต่เครื่องมือทางจิต เช่น สติ สมาธิ และปัญญา พัฒนาโลกภายใน เมื่อเรามีสติรู้ทันความคิด ความรู้สึกของตนเอง ใจจะค่อยๆปล่อยวาง ทุกข์ก็คลายไปเอง โดยไม่ต้องมีเทคโนโลยีใดๆ โลกภายนอกอาจพัฒนาไม่สิ้นสุด แต่ถ้าใจยังไม่รู้จักพอ ก็ไม่มีวันพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้น ความเจริญที่แท้จริง ไม่ใช่การสร้างสิ่งใหม่ให้โลก แต่คือการรู้จักใจของเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วิทยาศาสตร์ทำให้มนุษย์เข้าใจโลก แต่ธรรมะเท่านั้นที่ทำให้มนุษย์เข้าใจตนเอง